สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cointhai เหรียญไทยครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มาให้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ หายากนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ เหรียญที่มีลักษณะคล้ายๆกันก็จะมีพศสองพันห้าร้อยนะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์เหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันที่พศครับ เหรียญตัวที่หายากก็จะเป็น สองสี่เก้าสาม นะครับ ตัว สองพันห้าร้อย ก็จะหาง่ายหน่อยนะครับ ยังพอ มีให้เห็นกันเยอะๆนะครับ ตาม กลุ่มนักสะสมนะครับนี่ครับ เหรียญสองพันห้าร้อย นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อย นี่ครับ ด้านหน้า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดช ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่เก้า ด้านหลังเป็นรูปตาแผ่นดิน ริมขอบเหรียญด้านบนมีข้อความเขียนว่า รัฐบาลไทย กลางเหรียญ ระบุราคาหน้าเหรียญนะครับ ห้าสิบสตางค์ ริมขอบเหรียญด้านล่างมีข้อความเขียนว่า พศสองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ ยังราคายังไม่ไม่ไม่สูงนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ขอบเฟืองนะครับ ขอบเฟือง แบบนี้ยังไม่ค่อยมีราคานะครับ ราคายังไม่สูง ยังหาเก็บได้ในราคา ถ้าผ่านใช้ก็อยู่ที่ เหรียญละประมาณ สี่บาท สี่บาทนะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้ก็เหรียญประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ ซึ่งราคานี้เป็นราคาปัจจุบันนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ พศสองพันห้าร้อย นะครับ ยังไม่ค่อยมีราคา ส่วนตัวที่พอมีราคาขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เป็นพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญหายากขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้า พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดช ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่า รัชกาลที่เก้า ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นเหมือนเหรียญพศสองพันห้าร้อยนะครับ เป็นรูปตาแผ่นดินเหมือนกันนะครับ คล้ายคลึงกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันนะ นี่ครับ เป็นรูปตาแผ่นดินนะครับ ริมขอบเหรียญด้านบนมีข้อความเขียนว่ารัฐบาลไทย กลางเหรียญ ระบุราคาหน้าเหรียญห้าสิบสตางค์ ริมขอบเหรียญด้านล่างระบุพศนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สำคัญครับ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับ อันนี้นะครับ ตัวแพงนะครับ ตัวที่มีราคาสูงหน่อยนะครับ สำหรับราคาเหรียญที่หาเก็บสะสมได้ตามเพจต่างๆนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ราคาเหรียญสภาพผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละประมาณ สามสิบ บาท ถึง ห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้ จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้หรือ ยู เอ็น ซี นะครับ จะมีราคาสูงหน่อยนะครับ สำหรับราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจซื้อระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ สำหรับราคานี้ก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ